เจ้า Nissan X-Trail ตัวนี้นะครับได้รับความนิยมในญี่ปุ่นอย่างสูงได้รางวัลรถ SUV ยอดเยี่ยม 8 ปีซ้อน สวัสดีครับพบกับวิสารออโต้คาร์โดยผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับดำเนินรายการวันนี้จะมารีวิวรถ SUV Nissan นะครับ X-Trail 2.0 V Hybrid ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองครับปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 ราคาค่าตัวนะครับตอนที่ออกห้าง 1,330,000 เศษวันนี้เป็นมือ 2 แล้วเลขไมล์ 90,000 เศษวิสารออโต้คาร์ขาย 659,000 บาทเท่านั้นเพราะเป็นมือ 2 ทีไรนะครับ Nissan X-Trail มักจะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับเพราะว่าส่วนต่างระหว่างป้ายแดงกับมือ 2 ค่อนข้างที่จะห่างกันแบบชัดเจนผมจะเล่าอย่างนี้นะครับประวัติความเป็นมาของ Nissan X-Trail เนี่ยนะครับเข้ามาในเมืองไทยนะครับตั้งแต่ปี 2001 นะครับถึงวันนี้ก็ 20 ปีพอดีโดยเข้ามาตัวแรกนะครับก็คือจะเป็นเจ้า T30 นะครับปี 2001 ถึงปี 2007 นั่นเองนะครับพอมาปี 2007 ก็คือเปลี่ยนโฉมเป็น generation ที่ 2 ก็คือเจ้า T31 นั่นเองนะครับปี 2007 ถึงปี 2014 ตัวนี้นะครับเป็น T32 นะครับโฉมตั้งแต่ปี 2014 ถึงปัจจุบันนั่นเองครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับถ้าได้รีวิวแล้วนะครับอย่างที่รู้กันอยู่ผมแกะทุกซอกทุกมุมนะครับมุมไหนอยากรู้อยากเห็นนะครับเฉียวชนหรือเปล่าผมแกะทั้งสิ้นครับแกะหมดเลยนั่นเองครับผมสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำคลิปก็คือในกรณีที่ลูกค้าสนใจรถรุ่นนี้อยู่หรือรถรุ่นที่ผมรีวิวอยู่นะดูจบสามารถตัดสินใจซื้อกับผมได้เลยครับไป รถของผมนะครับที่วิสารออโต้คาร์นะครับจะเน้นนะครับ ผมเอาปากกามาด้วยนะปากกาวิเศษแล้วกันนะครับรถผมนะครับน็อตจะไม่ขยับแสดงให้เห็นถึงความเดิมๆนะครับน็อตไม่ขยับนะครับเนี่ยฮะน็อตฝากระโปรงไม่ขยับ เห็นไหม กล้องตามผมมานะไม่เคยผ่านการทำสีมาก่อนนั่นเองนะไล่มาที่ซุ้มโช้คซุ้มโช้คก็คือจะมีรอยแต้มสีจากโรงงานหรือว่า QC อยู่นั่นเองนะครับที่ซ่อนอยู่ตรงซุ้มโช้คด้านขวานะครับก็คือจะเป็นแผ่นเพจนะครับจะบอกว่าโมเดลนะครับ body อะไรอย่างนี้ของนิสสันนะครับคงสภาพที่เดิมๆแบบนี้นะครับไล่มาที่แก้มขวาตัวนี้จะเป็นแผ่นกั้นความร้อนนะสามารถที่จะแงะดูได้ว่าเห็นความเดิมของน็อตแก้มเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย ไม่เคยผ่านการขันมาก่อนเห็นปะ ตามปากกาที่ผมจิ้มเลยครับ เห็นไหม นี่คือน็อตแก้มขวานะครับไม่เคยผ่านการขันมาก่อนนั่นเองนะครับไล่มาถึงคานหน้า นี่ครับคานหน้าก็ดูกระเดื่องฝากระโปรงนะครับไม่เคยผ่านการขันน็อตมาก่อนนะครับมีรอยแต้มสีอยู่เห็นไหมน็อตจะไม่เคยผ่านการขันมาก่อนนะครับ นี่คือน็อตคานหน้านะเนี่ยคานหน้าเลยเห็นไหมเห็นเม็ดอาร์คไหมท่านผู้ชม เม็ดอาร์คไล่เรียงมาเลยสวยงามนะครับไล่มานะครับมาดูแก้มซ้าย แก้มซ้ายอย่างที่ผมบอกแงะดูได้นะครับดูน็อต ไม่เคยผ่านการขันมาก่อนนะครับใสๆเลยแบบนี้เลยอีกตัวหนึ่ง เห็นไหม ใสๆเลยนะครับเลื่อนมาเป็นฝากระโปรง น็อตฝากระโปรงไม่เคยผ่านการขันมาก่อนนะครับเห็นไหมแดดส่องพอดีเลยดูเข้าไปยันในซอกกล้องเห็นไหม แกะได้นะครับเนี่ยฝาครอบเครื่องนะครับเป็นพลาสติกตัวนี้นิสสันไฮบริดนะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด นี่ผมแกะให้ดูเลยเห็นไหมเครื่องยนต์ต้องเป็นแบบนี้ครับใสๆเดิมๆแบบนี้ครับนะครับซีลน้ำมันหรืออะไรเงี้ยครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับใสๆแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมน็อต นี่คือน็อตแท่นเครื่องเห็นไหมเนี่ยครับยางแท่นเครื่อง เนี่ยฮะไม่เคยผ่านการเปลี่ยนมาก่อนนะครับจะมีแต้มสีจากโรงงาน เนี่ยครับ เห็นไหมนี่คือยางแท่นเครื่องนะฮะ ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับใสๆเลยแบบนี้ การใส่ก็ไม่ยากครับดูฝากระโปรง ฝากระโปรงนะครับแผ่นกั้นความร้อนยังอยู่นะครับเนี่ยดูขอบลูกยางนะครับเล็บจิกต้องยู่เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกครับสติกเกอร์ยังอยู่เห็นไหม เนี่ยยังอยู่นะครับ เนี่ยคุณดูง่ายๆเลยนะคุณดูฝากระโปรงที่มันเดิมจากโรงงานนะครับ เนี่ยเห็นไหมนี่คือกลม กลมมันจะมีความคมนิดๆเนี่ยเอานิ้วแหย่เข้าไปกลมก็ต้องกลมนะครับไม่เป็นวงรีไม่บี้ไม่แบนนะครับนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนี่คือสภาพรถที่ไม่เคยผ่านการชนมาก่อนห้องเครื่องนะครับ10คะแนนผมให้เต็ม10ไม่หักเลยครับคันนี้ ห้องเครื่องเสร็จแล้วต่อไปไปดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างนะครับมากับล้อแม็กนะครับอัลลอยนะครับขอบ17นะครับ ยางมิชลินนะครับสภาพดีครับสภาพยังใหม่อยู่ปี 2019 นะครับสัปดาห์ที่ 24 นะครับคุยตรงๆเลยอีก1ปีสบายนะครับสำหรับดอกยางหนาๆแบบนี้นะครับไล่มานะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับมีกล้องมาด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นกล้อง360 องศานั่นเองครับขยับมานะครับมือจับประตูนะครับเป็นโครเมียมตัวนี้เป็น keyless แล้ว เปิดได้เลย นี่รถผมท่านผู้ชมนะครับกุญแจสำรองมีนะครับมีทั้งหมด2ดอกนะครับเป็นรีโมทนะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ book service คู่มือนะครับครบผมเบียร์วิสารออโต้คาร์มาถึงตรงนี้แล้วคือต้องแกะแล้วครับท่านผู้ชมเปิดประตูฝั่งคนซ้อนนะครับด้านหน้านะครับเปิดมานะครับดูขอบลูกยางก่อนนะครับท่านผู้ชมดูตามผมไปเลยนะครับถ้าคนที่ดูตามผมบ่อยๆจะรู้เลยนะครับวิธีการดูรถเนี่ยดูขอบลูกยางก่อนนะครับ เนี่ยฮะเอาเล็บจิกแล้วมันต้องมีรอยยู่แบบนี้เห็นไหมท่านผู้ชมนิ่มๆแบบนี้ ไม่นิ่มจนเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเป๊กจนเกินไปนะครับไล่ต่อมาลงมาด้านล่างนะครับกลอนประตูนะครับน็อตจะไม่เคยผ่านการถอดมาก่อนจะมีเม็ดอาร์คเห็นไหมกลอนประตูยังมีรอยแต้มสีจากโรงงานเลยนะครับนี่คือเดิมๆนะครับ นิดนึงมาดูน็อตกลอนประตูตามปากกาที่ผมชี้ นะครับเดิมๆใสๆเลยแบบนี้เลยนะมีสติกเกอร์อยู่เห็นไหมเนี่ยครับไม่เคยผ่านการถอดการขันมาก่อนนั่นเองใสๆเลยคันนี้มาไฮไลท์ ทำตลอดทำทุกคลิป โอ้โหเนื่องจากผมคิดว่าไม่เคยแกะเลยนะ แต่มันต้องแกะครับท่านผู้ชม เห็นไหมเม็ดอาร์ค อันนี้ผมจะแกะให้ดูบางส่วนแล้วกันนะครับเพราะว่า มันจะเป็นของเดิมอยู่นะครับ ไล่มาที่ชายล่างนะครับแกะต้องแกะยันชายล่างท่านผู้ชม รถไม่เคยถอดจริงๆครับคันนี้ ดูดตึบตึบตึบเลยเห็นไหม เนี่ยครับเม็ดอาร์คยังอยู่เห็นไหม ดูกรประตูท่านผู้ชมนะครับกล้องมา เห็นไหมกรประตูผมจะมีแต้มสีจากโรงงานอยู่เห็นปะดูซอกข้างในนะครับดูประตูถัดไปก็ได้เนี่ยเห็นไหมน็อตไม่เคยผ่านการขันมาก่อน นะครับเดิมๆเลยแบบนี้เนี่ย ซื้อรถมันต้องแบบนี้ครับมือสอง ไม่เคยผ่านการชนมาก่อนนะครับดูขอบประตู เดิม แกะลูกยาง ดูเม็ดอาร์ค ดูยันชายล่าง เนี่ยเห็นไหมใสๆแบบนี้เลยก่อนประตูมีแต้มสีอีกแล้วเนี่ยเห็นปะ ไม่เคยผ่านการถอดการขันมาก่อนนั่นเอง ด้านท้ายของ Nissan X-Trail ก็จะเป็นแบบ เรียบๆนะผมว่า จะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ Pure Drive Hybrid 4WD ก็คือขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองครับผมอันนี้เป็นรุ่นนะครับ X-Trail มีเซ็นเซอร์นะครับ1 2 3 4 4 จุดนะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยอยู่ตรงนี้นะครับประตูหลังเป็นไฟฟ้า รอนิดนึงเปิดไฟฟ้าขึ้นมา สะดวกสบายปุ๊บเปิดประตูแล้วผมดูขอบก่อนดูน็อตก่อนเนี่ยไม่เคยผ่านการขันมาก่อนเห็นไหมท่านผู้ชมไล่มา น็อตฝาท้ายเนี่ยต้องไม่เคยผ่านการขันมาก่อนหัวน็อตจะไม่บี้จะไม่แบนจะเป็นแบบนี้ครับ ร่องน้ำเห็นไหม นี่คือร่องน้ำก็คือจะเป็นรอยอาร์คจากโรงงานนะครับเนี่ยฮะ เนียนๆแบบนี้เองครับ ไล่ลงมา ด้านท้ายแกะอะไรดูได้บ้างว่าชนไม่ชน แกะอะไรดูไม่ได้บ้างแกะลูกยางตรงนี้ได้นะครับแกะดูได้ เนี่ยครับแกะนิดเดียวคุณจะเห็นเม็ดอาร์ค 1 2 3เนี่ยไล่เรียงไปมีเม็ดอาร์คทั้งนั้นแหละครับทั้งเส้นเลย เห็นไหมเนี่ยคุณดูร่องไอ้นี้ตามผมนะครับก็คือจะมีแผ่นนะครับโลหะ1 2 3 แผ่นนะครับแล้วก็ใช้เครื่องจักรในโรงงานนะครับยิงจุด spot ขึ้นมานะครับก็คือการประกบของโลหะ ทำให้มันเชื่อมมันต่อกันมันติดกันนั่นเองครับผมก็เลยเกิดรอยเม็ดอาร์คขึ้นมาอันนี้คือเดิมๆมาเนี่ย ด้านนี้อีกนะครับ สะโพก ดูตามผมไปนะเนี่ยสะโพกด้านขวานะครับเห็นไหมมีเม็ดอาร์คอยู่1 2 3 4 5มีตัวอักษร R อยู่ เห็นไหมตัวอักษร R ด้านนู้นก็เหมือนกันนะครับ จะมีจุดเหมือนกันนะครับเห็นไหมสะโพกซ้าย1 2 3 4 5 แล้วเป็นตัวอักษร L นั่นเองครับรถเดิมจะเป็นแบบนี้ X-Trail ยางอะไหล่อยู่ตรงไหนมียางอะไหล่เปล่ามีนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับอันนี้คือจะเป็นแผ่นกั้นสัมภาระ เวลากั้นสัมภาระนะครับไม่ให้กระเด็นไปในห้องโดยสารเราจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ถอดเก็บไว้บ้านก็ได้นะตัวนี้แบตเตอรี่ไฮบริดจะอยู่ตรงนี้ X-Trail Hybrid เนี่ยก็คือจะมีแค่5ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับจะไม่มีเบาะแถว3เหมือนเครื่องยนต์ 2.5 ตัวน้ำมันเพียวนั่นเองครับผม เปิดที่เก็บสัมภาระกล่องเก็บสัมภาระนะครับสามารถที่จะไว้รองเท้าได้นะครับเพราะว่า1คู่2คู่3คู่อะไรก็ตามเพราะว่ารองเท้าเนี่ยมีกลิ่นอับก็สามารถจะใช้ตัวนี้ปิด เพื่อไม่ให้กลิ่นเข้าไปในห้องโดยสารได้นะครับ ปุ๊บ นี่ยางอะไหล่จะอยู่ด้านใน นี่ครับ ยางอะไหล่จะอยู่ด้านในจะเห็นหลุมยางอะไหล่นะครับจะดูรอนได้เลยนะครับดูตรงนี้ได้ว่าจมน้ำมาหรือเปล่านะครับชนมาหรือเปล่านะครับเนี่ยฮะเห็นร่องรอยเดิมๆข้างในนี้จะเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดครับ เป็นแบตลิเธียมไอออนนั่นเองครับผมท่านผู้ชม ลูกใหญ่ๆโตๆแบบนี้แหละครับ ประตูก็ปิดไฟฟ้าง่ายดาย ต่อมาแกะประตูเรื่อยๆนะครับแกะทุกบาน คันนี้หนึบจริงๆอ่ะหนึบมากไม่เคยแกะเลยอ่ะ เม็ดอาร์คอยู่เหมือนเดิม ดูชายล่าง รถเนี่ยครับต้องดูนะครับดูด้านบนแล้วก็ต้องดูด้านล่างด้วยนะครับเพราะว่าดูทั้งล่างทั้งบนนะครับบางทีด้านบนไม่โดนด้านบนสวยนะครับแต่มีชายล่างมานะครับ ต้องดูให้ครบ กรประตูมีแต้มสีเห็นไหม ขอบประตู ที่ล็อกเด็กนะรุ่นนี้ เปิดจากข้างในไม่ออกบางทีฮะคนไม่รู้เอ๊ะประตูเสียหรือเปล่านะรถมีที่ล็อกเด็ก นะกรประตูยังมีแต้มสีอยู่เลยอ่ะกล้องมาดูเนี่ยเห็นไหม ใสๆแบบนี้ ผมชอบรีวิวที่มันแบบ กลางแดดแบบนี้นะได้เหงื่อเลยเห็นป่ะแต่มันสว่างดีนะครับมันทำให้ภาพเห็นชัดเหนื่อยหน่อยนะแต่ทุกคนเห็นภาพชัดๆผมก็โอเคขายตัวเองหน่อยเอาบานสุดท้าย เหมือนเดิมครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ เห็นไหม เหมือนเดิมครับ คันนี้เจ้าของเติมยางไนโตรเจนนะครับจาก B-Quik มาด้วยนะ กรประตูเดิมๆดูขอบประตู body สวยนะครับแต่ขั้นตอนสำคัญหยิบอุปกรณ์คุณขึ้นมานะครับไฟฉายนั่นเอง นะเป็นเบาะไฟฟ้านะคุณยกเบาะขึ้นให้สุด ยกเบาะขึ้นสูงเลยแบบนี้เลื่อนมันถอยไปจะดูอะไรจะดูรางเบาะนั่นเองนะครับ ใสๆแบบนี้นะครับไม่มีจมน้ำต่อมาดูก้านคันเร่งก้านเบรกนะครับเบรกมือนะครับก้านพวงมาลัยนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับวัสดุเป็นเหล็กที่ไม่เคยผ่านการลุยน้ำหรือว่าจมน้ำมาก่อนนั่นเองครับ body สวยแล้วนะครับเหงื่อหยดเลย นะแต่ชอบผมชอบเนี่ยกลางแดดแบบนี้นะครับมันเห็นภาพชัดเจนดี ตัวนี้มี rack ที่ใส่ rack นะครับสำหรับท่านที่ชอบลุยป่าลุยเขานะแข็งแรงนะ body โดยรวมนะครับสวยนะครับ รถผมไม่มีชนสักนิดเดียวนะครับนิดหน่อยก็ไม่มีนะครับชนหนักก็ไม่มีชนเบาก็ไม่มีเลขไมล์นะครับ 90,000 เศษๆนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลองขับว่ามันดีอย่างไรนะครับมันดีเหมือนที่ผมเอ่ยไปข้างต้นไหมนะครับผมเดี๋ยวไปกันครับ ไปกันครับท่านผู้ชม เข้ามาอยู่ในนี้ค่อยเย็นหน่อยฮะ <laughs> ผมมารีวิวนอกสถานที่เลยนะฮะเนี่ยจะได้ขับ test ด้วยตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถที่จะปรับได้นะครับเป็น2ล้อนะครับเป็น4ล้อออโต้นะครับหรือว่าจะเป็น4ล้อตลอดเวลาก็ได้ครับสำหรับเราไปเที่ยวนะครับปีนป่ายเขาอะไรก็ตามมันไม่ใช่เป็นออโต้เหมือนพวก CRV ครับตัวนี้ก็คือข้อดีของ Nissan X-Trail เลยก็คือสามารถที่จะปรับเกียร์ 4 ได้นั่นเองครับพอผมมานั่งแล้วนะครับความรู้สึกเบาะนะครับเป็นเบาะหนังคันนี้นั่งแล้วรู้สึกนิ่มสบายนะครับกระชับ ทัศนวิสัยในการมองนะครับกว้างนะครับพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยนะครับสไตล์คล้ายกันนะครับกับพวก ใช่ไหมนิสสันนาวาร่าไหม คล้ายๆกัน ทรงคล้ายๆกันครับแต่งี้เป็นหนังนะครับจับกระชับมือเป็น multifunction นะครับมีแอร์แบ็กด้วยนะครับ กระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้านะครับ มี ประตูหลังไฟฟ้านะครับมี park sensor นะครับประตู กระจกฝั่งคนขับนะครับเป็นอัตโนมัติฝั่งเดียวนะครับตัวนี้หน้าจอก็คือจะมี Navigator นะครับมีจอนำทางนั่นเองใส่แผ่นดิสแผ่น DVD ได้นะครับผม หน้าจอสามารถที่จะ ต่อกับบลูทูธต่อกับมือถือได้นะครับอำนวยความสะดวกฟังเพลง นะครับหรือว่ารับสายวางสายได้เลยนะครับ แอร์ก็คือเป็นแอร์ออโต้นะครับปรับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับดูวงเลี้ยว วงเลี้ยวแคบครับ เดี๋ยวผมจะลองทำความเร็วนะไม่รู้ว่าจะลองได้ไหม รถเยอะเหลือเกิน ระหว่างเกียร์กับที่พักแขนก็ที่พอดีกันนะ จับได้พอดีนะครับสามารถจะ ตบเข้ามานะครับ ใส่เกียร์ได้นะครับโดยที่วางแขนรองกันพอดีเลยนะครับอันนี้พอดีแล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้นะ เกียร์ผมว่ามัน smooth นะครับนะเป็นเกียร์ CVT เวลาที่มัน change หรือว่ามันเปลี่ยนเกียร์นะครับเราแทบไม่มีความรู้สึกเลยตอนนี้120นะ ขึ้นสะพานด้วยนะ 103นะฮะช่วงเปลี่ยนเกียร์แทบจะไม่รู้สึกเลย104นะนิ่มมาก ปึ๊บ โอ้ยเป็นไงช่วงล่างหนึบๆครับ X-Trail ผมขึ้นสะพานนะครับพร้อมเบรก ที่100กว่าโอ้โห หนึบๆครับ ไม่มีการปัดไม่มีการเป๋ ใช้ได้ครับตัวนี้ ชอบชอบชอบ เพราะว่าผมได้ขับรถราคา 1,500,000 กว่าบาทนะครับแต่วันนี้พอมันเป็นมือสองแล้วเราสามารถที่จะแตะต้องมันได้ครับมันอยู่ 600,000 กว่าบาทเองนะครับมีเงิน 600,000 กว่าบาทตอนนี้ถ้าจะไปซื้อป้ายแดงซื้ออะไรได้บ้างอ่ะท่านผู้ชม จะได้รถที่มันอำนวยความสะดวกสบายเป็น SUV แบบนี้สูงขนาดนี้ได้ไหมอ่ะก็ไม่ได้นะ ได้ Eco Car อาจจะได้ Vios ได้ Yaris 4 ปีวิ่ง 90,000 ก็ ตกเฉลี่ยปีละประมาณ 20,000 เศษๆ 20,000 ต้นๆนะครับก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับ อุปกรณ์ก็ครบนะครับคู่มือกุญแจสำรอง book service ครบนะครับคันนี้สวยๆใสๆเลยอย่างที่ผมแกะไปนะครับไม่มีชนนะครับการขับโอเคครับไม่ต้องทำรถคันนี้นะถ้าท่านใดหาอยู่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเติมน้ำมันอย่างเดียว ขับได้เลยนะครับของเหลวเราเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่อยู่แล้วนะครับทั้งระบบก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับขัดสีฟอกเบาะล้างห้องเครื่องเราทำให้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับถ้ามันมีบิดเบี้ยวเราทำให้หมดอยู่แล้วครับ สำหรับวิสารออโต้คาร์มีการันตีหลังการขายให้ด้วยนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ มีรถเพื่อนมาพอดี <laughs> รับประกันเครื่องเกียร์นะครับผม1ปีนะครับหรือว่า 25,000 กิโลนะครับจากวิสารออโต้คาร์นะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนนะครับแบตเตอรี่นะครับไดชาร์จไดสตาร์ทจีปาถะยกเว้นยางแตกยางแบน รับประกันให้นานถึง6เดือนหรือว่า 25,000 กิโลนะครับทำให้จริงนะครับ ไม่มีเก็บค่าใช้จ่าย ครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า Nissan X-Trail นะครับไฮบริด 2.0V ขับ 4 คันนี้ครับปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 วันนี้ราคาออกห้างผมเอ่ยไปแล้วนะครับ 1,330,000 เศษวิสารออโต้คาร์นะครับวันนี้ผมขายแค่ 659,000 บาทเท่านั้นผมรับประกันนะครับเครื่องเกียร์นะครับ 25,000 กิโลนะครับแล้วก็รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับเลขไมล์ 90,000 โลเศษๆอันนี้ก็รับประกันครับผมการรับประกันก็คือคลิปวิดีโอนี้นี่แหละครับที่ผมรีวิวไปที่ผมพูดไปนะครับตรงนี้คือการรับประกันจากผมนั่นเองครับผมท่านใดที่หาอยู่ก็รีบเลยครับรถสวยสภาพดีมีเข้ามาไม่บ่อยครับผมวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นรถอะไรนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เจ้า Nissan X-Trail ตัวนี้นะครับ หรือว่ารุ่น X-Trail เนี่ยนะครับได้รับความนิยมในญี่ปุ่นอย่างสูงนะครับได้รางวัลรถ SUV ยอดเยี่ยมนะครับ8 ปีซ้อนด้วยกันนะครับผมในญี่ปุ่นบอกตรงๆเลยว่ารุ่นนี้ฮิตมากแล้วก็ดีมากนะครับคนญี่ปุ่นชอบมากๆอีกนิดนึงนะครับผม Nissan X-Trail นะครับในเมืองไทยนะครับเลิกผลิตแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ Nissan เลิกผลิตแล้วนะครับตั้งแต่เดือนกันยาปี 2563 นั่นเองก็คือปีที่แล้วนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่ผมบอกเลยว่าอะไหล่เหลือเฟือนะครับในเมืองไทยอะไหล่เยอะมากไม่ต้องกังวลนะครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะหาว่านะรีวิวนะครับคุยแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยนะครับข้อเสียผมจะบอกไปแล้วกันว่า Nissan X-Trail นะครับเขาว่ากันว่ามีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับ ผมมีวิธีแก้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยทุกๆ 30,000 กิโลนะครับท่านที่ใช้นะครับควรจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นั่นเองครับผมเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ 30,000 โลเปลี่ยนที 30,000 โลเปลี่ยนทีนะครับรถจะได้อยู่กับคุณนานๆเกียร์จะได้ไม่สึกหรอนะครับผมด้วยความปรารถนาดีครับจากเบียร์วิสารออโต้คาร์เดี๋ยวจะหาว่าบอกแต่ข้อดีไม่บอกข้อเสียกันเลยไปก่อนครับ